ผมเป็นทหารลาดตระเวนชายแดนครับ เรื่องมันเกิดเมื่อเดือนก่อน ช่วงนั้นฝนตกหนักมาก ผมกับหมู่พลเดินลาดตระเวนตามปกติ แต่คืนนั้นมันแปลก เงียบผิดปกติ "เฮ้ยหมู่ รู้สึกเหมือนมีคนจ้องปะวะ" พลทหารข้างๆ กระซิบถามผม ผมเองก็รู้สึกได้ถึงสายตาคู่หนึ่งมองมาจากความมืด "อย่าคิดมากน่า อาจจะเป็นสัตว์ป่า" ผมตอบไปแบบนั้น แต่ในใจผมก็เริ่มหวั่นๆ แล้ว พอเดินไปถึงหลักเขตแดน ผมก็ได้ยินเสียง เสียงเหมือนคนเดินสวนสนาม แต่เป็นภาษาเขมร "หยุด" ผมตะโกนออกไป แต่ไม่มีอะไรตอบกลับมา มีแต่เสียงฝีเท้าที่ดังใกล้เข้ามาเรื่อยๆ แล้วพวกเราก็เห็นกลุ่มทหารในชุดเก่าๆ หน้าตาน่ากลัว เดินเรียงแถวกันมา พวกเขาไม่พูดอะไร มองพวกผมด้วยสายตาแข็งกร้าว "วิ่ง" ผมสั่งลูกน้องทุกคน วิ่งหนีสุดชีวิต คืนนั้นพวกเราวิ่งกันป่าราบ กลับมาถึงฐานได้แทบขาดใจ ตั้งแต่นั้นมาผมไม่เคยอยากไปลาดตระเวนตรงนั้นอีกเลย ได้ยินมาว่าแถวนั้นเคยเป็นสมรภูมิรบเก่า สงสัยคงจะเจอดีเข้าให้แล้ว